ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถ SUV สุดหรูที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งคราวนี้มาพร้อมการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่จะยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้หรูหราและทันสมัยมากกว่าที่เคย ตั้งแต่แรกเห็น สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport ก็สร้างความประทับใจด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันแต่แฝงความหรูหรา เส้นสายตัวถังได้รับการออกแบบใหม่หมดให้มีความโฉบเฉี่ยวและเพรียวลมมากขึ้น กระจังหน้าแบบ Dynamic Shield Design ล่าสุดขนาดใหญ่พร้อมเส้นโครเมียมที่เพิ่มความพรีเมียม กันชนหน้ามีการปรับรูปทรงให้ดูสปอร์ตและหนาแน่นขึ้น ไฟหน้า led Matrix Design เรียวคมพร้อม Daytime Running Light แบบเส้นยาวรับกับกระจังหน้าได้อย่างลงตัว สีตัวถังที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้คือ สีแดง Red Diamond Glossy Finish ที่มีความเงางามราวกับกระจกสะท้อนแสงได้ชัดเจนเมื่อโดนแดด เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ที่ทั้งสวยและแข็งแรง เพิ่มบุคลิกให้ดูทรงพลังและมั่นคง ด้านข้างของ Pajero Sport ใหม่ยังคงความเป็น SUV ตัวจริงด้วยเส้นตัวถังที่คมชัดและมีมิติซึ่งช่วยให้ดูใหญ่และทรงพลัง แต่ในขณะเดียวกันยังคงความสง่างามด้วยการตกแต่งโครเมียมรอบกระจก และราวหลังคาที่ออกแบบให้รับกับสไตล์สปอร์ตได้อย่างลงตัว เสาซีและเส้นหลังคามีความลาดเอียงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยว ด้านหลังของรถได้รับการออกแบบใหม่หมดเช่นกัน ไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยและมีเอกลักษณ์ กันชนหลังปรับให้กว้างและดูหนามากขึ้น พร้อมแผ่นกันกระแทกสีเงินด้านล่าง ช่วยเพิ่มความบึกบึนและเหมาะกับการลุยทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Pajero Sport ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเพราะทาง Mitsubishi ได้เน้นให้ภายในมีความหรูหราและทันสมัยมากขึ้น ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเช่นหนังแท้ตัดเย็บด้วยด้ายสีตัดตกแต่งด้วยลายไม้และโครเมียมผสมผสานอย่างลงตัว เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่น เบาะแถวสองกว้างขวางและสามารถปรับเอนได้มากเพื่อความสบายในการเดินทางไกล ส่วนเบาะแถวสามก็สามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้ดูโมเดิร์นและใช้งานง่าย มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำ เพิ่มบรรยากาศการเดินทางให้เต็มอิ่ม ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซน พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารทุกแถว ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วย Mitsubishi Advanced Safety Suite ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ในด้านสมรรถนะ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตรรุ่นพัฒนาใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิดกว่า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้งบนถนนปกติและทางออฟโรด ระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้ทั้งนุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีขึ้น เสริมด้วยโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงและทนทานมากขึ้น อีกสิ่งที่โดดเด่นคือระบบควบคุมการขับลงทางลาดชัน Hill Descent Control และโหมด Off-Road Mode ที่สามารถเลือกได้ตามสภาพพื้นผิว เช่น Gravel Mud Snow Sand และ Rock ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือเส้นทางธรรมชาติที่ท้าทาย สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่า สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งด้านความหรูหราสมรรถนะและเทคโนโลยี สรุปแล้ว Pajero Sport รุ่นใหม่นี้เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความแข็งแกร่งแบบ SUV กับความหรูหราระดับพรีเมียมเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวที่ทั้งสวย ลุยได้และมีเทคโนโลยีล้ำสมัยครบครันใครที่กำลังมองหา SUV คันใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก บอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรมองข้าม